ที่จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยในร่างกายนะคะ สูตรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาเมทีสนะคะเป็นสูตรที่เราเนี่ยวิจัยพัฒนาขึ้นมาค่ะเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยมองภาพแค่เรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยแค่เรื่องของความงามเนาะก็จะมองแค่แบบอ๋องั้นไปกินคอลลาเจนละกันงั้นไปกินกลูต้าละกันกินวิตามินซีละกันซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะคะแต่กิ่งมองว่ามันเป็นแค่ผลลัพธ์แค่1ใน 8 เรื่องเท่านั้นเองนะคะที่อยู่ในตัวของนาเมทีสค่ะนาเมทีสเนี่ยถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับทุกกลไกค่ะที่จะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยในร่างกายนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องแรกเนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงเป็นผลลัพธ์ที่ใครก็อยากได้นะคะก็คือเรื่องของผิวพรรณเนาะว่าจะเป็นผิวพรรณชุ่มชื้นนะคะผิวพรรณที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแต่ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยถ้าไปหันหลังกล่องดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสารสกัดอัดแน่นมากค่ะ20 กว่าชนิดเกือบ30 ชนิดเลยนะคะที่เราอัดอยู่ในตัวสูตรนาเมทีสค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแต่ละกลไกนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของความเสื่อมเนี่ยเราจะต้องช่วยภายในร่างกายค่ะอย่างเช่นเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการชะลอวัยผ่านทางกรรมที่เรียกว่า TeloAge หรือว่านวัตกรรมการชะลอวัยด้วยการยืดสายเทโลเมียร์ค่ะตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าการค้นพบการยืดสายเทโลเมียร์เนี่ยได้รับรางวัลโนเบลเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นสารสกัดที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของ SIRT1 ค่ะตัวที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งระดับปฐมภูมิและทุติยภูมิหรือ primary แล้วก็ secondary antioxidant ซึ่งตัวโดดเด่นเนี่ยก็คือ Melon SOD นะคะตัวนี้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะเขาจะอุดมด้วยสารที่ชื่อว่า Superoxide Dismutase ค่ะซึ่งสารตัวนี้ต้องบอกว่าปกติมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะคะแต่มักจะไม่เพียงพอเมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะสารตัวนี้ทำหน้าที่อะไรสารตัวนี้ทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ SOD ค่ะทำหน้าที่ช่วยกำจัดขยะเหล่านี้ออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะจึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัยได้ดีมากแล้วก็ยังมีสุดยอดซูเปอร์เบอร์รี่ด้วยนะคะที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นผงมากิเบอร์รี่ซึ่งเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า superfruit เลยก็คือเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยที่ยอดเยี่ยมค่ะนอกจากนี้เนี่ยในสูตรนี้ที่บอกนะคะว่าเราออกแบบมาเพื่อให้เป็นองค์รวมตอบโจทย์กับศาสตร์ชะลอวัยให้มากที่สุดค่ะเรายังอัดแน่นด้วยสารสกัดอื่นๆอีกนะคะที่ช่วยอย่างเช่นเรื่องของกระดูกค่ะเพราะเราจะเลือกใช้คอลลาเจนแบบพิเศษค่ะเป็นคอลลาเจนชนิดที่สกัดมาจากปลาที่ดีที่สุดในปัจจุบันเลยค่ะเป็นปลาหิมะจากประเทศนอร์เวย์นะคะตัวนี้ค่ะเป็นปลาที่บริสุทธิ์มากเพราะเขาจะอาศัยอยู่ในทะเลที่ลึกหลายพันเมตรเลยค่ะทำให้นะคะตัวสารสกัดเนี่ยมีความบริสุทธิ์ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะปนเปื้อนโลหะหนักสารพิษอะไรนะคะเรียกว่าบริสุทธิ์มากๆมีส่วนช่วยทั้งเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ช่วยเรื่องข้อต่อได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้ยังไม่จบนะคะอย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าตับไตเราทำงานหนักมากเรามีสารสกัดที่ช่วยเรื่องของตับด้วยอาร์ติโชกแดนดีไลออนเรียกว่าจัดมาครบถ้วนมากๆในสูตรนี้ค่ะเราถึงได้กล่าวเลยนะคะว่านาเมทิสเนี่ยประกอบด้วย8กลไกค่ะที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยที่ครบถ้วนค่ะคุณจะเห็นผลลัพธ์ทั้งเรื่องของความกระจ่างใสของผิวพรรณผิวพรรณที่ชุ่มชื้น การชะลอวัยในระดับเซลล์ ในระดับ DNA แล้วก็ช่วยเรื่องของตับ เรื่องของไต แล้วก็เรื่องของกระดูกด้วยค่ะ